เชอะลูกไม้เดิมๆใช้อะไรไม่ได้หรอกนี่นะ แน่จริงลงมาใกล้ๆกว่านี้อีกสิเจ้าพวกกระจอก
พี่กระรอกลิ้นส่งชุดกรีนมาคอไปให้แล้วนะคะ รับด้วยค่ะ
นี่มันชุดรวมอะไรเนี่ยหลิน
ชุดนี้เวอร์ชั่นใหม่เป็นการประสานรวมร่าง ชื่อว่าชุดเซนทรองมาคอค่ะ พี่กระรอก
ชุดนี้มันทำอะไรได้บ้างเลยหลิน
เพิ่มพลังเป็น2 เท่าค่ะ ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว ลุยไปเลยพี่กระรอก
ได้เลยงั้นลุยเลยนะเซนทอร์บุก ยา
ที่หน้าอกมีปืนมหาปลัยใช้โหมดนี้ยิงมันเลยพี่กระรอก
จริงเลยน้องหญิงงั้นจัดไป อะไรกันเนี่ยหนังมันยืดหยุ่นได้ผิวหนังของข้าแข็งแกร่งดุจเพชรและยืดหยุ่นเหมือนยางพลาสติกข้าจะปิดลมหายใจของเจ้าเดี๋ยวนี้ หายใจไม่ออกอีกแล้วลินช่วยพี่ที
ข้างขาซ้ายด้านขวามีปืนเล็กอยู่ค่ะ
โอเคขอบใจมากลินพี่จะใช้เดี๋ยวนี้ละยา ฮ่าฮ่าสำเร็จแล้วออกมาได้แล้วลินขอบใจมากแกจะหนีไปไหนกัปตันมาคอวันนี้มาให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย เข้ามาไม่ดูตามาตาเรือก็ต้องโดนแบบนี้ละแก ยา ชุดเกราะเซนทอร์ป้องกันการกระแทกได้ดีจริงๆ
ชุดมันสามารถแยกร่าง automatic ได้นะคะพี่
จริงเลยน้องหลินขอบใจมากนะจะได้เริ่มหัดใช้หลายๆฟังก์ชันสักทีมาดูสิชุดแกจะเก่งสักแค่ไหนพลังกงจักรสังหาร
อะไรกันเนี่ย นอกจากจะยืดหยุ่นได้แล้วยังสามารถแยกร่างได้อีกหรือเจ้าอานัส
มันแยกชุดและรวมได้ไหมดีจริงๆด้วย
พี่กระรอกปืนมีฟังก์ชันเปลี่ยนเป็นดาบเลเซอร์ได้ด้วยค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ
มันสุดยอดไปเลยน้องหลินเข้ามาเลยอานัส ดาบกระจอกของแกทำอะไรข้าไม่ได้อยู่แล้วมาคอ ต่างคนต่างแยกร่างได้มาวัดกันที่กระบวนท่าสุดท้ายกันเถอะอานัส กลัวซะที่ไหนเข้ามาได้เลย สาวกซอมบี้ของข้าจงไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เล่นหมาหมู่เหรอพวกแก
ส่งเครื่องมาคอเจ็ตไปรับแล้วนะคะพี่กระรอกเกาะขึ้นมาเลยค่ะ
ขอบใจมากนะน้องหลิน
พี่กระรอกเปิดโหมดเลเซอร์แรงสูงช่วยกันระดมยิงเจ้าอานัทเร็ว
จัดไปน้องหลิน แกจะพวกหมาหมู่ จบสิ้นกันสักทีอานัท หลินแล้วรีบพาบุญมาไปรักษาเร็วไปเก็บเนื้อเยื่อเซลล์ในร่างกายเจ้าอานัทนำมาวิเคราะห์วิจัยผลิตเซรุ่มนำมารักษาพวกซอมบี้ให้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมกระลอกและหลินได้ทดลองผลิตเซรุ่มไฟฟ้ารักษาอาการแก้ซอมบี้โดยทดลองกับบุญมาในเขตตัวเมืองที่กักกันซอมบี้เพื่อไม่ให้คนภายนอกเข้ามาติดเชื้อจนกว่าจะผลิตเซรุ่มไฟฟ้าได้สำเร็จในครั้งนี้
พี่บุญมาเป็นยังไงบ้างคะพี่บุญมา
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เย้ พี่บุญมาได้สติกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเราทำสำเร็จแล้ว พวกเราไปร่วมกันเปลี่ยนซอมบี้ให้กลายมาเป็นคนเหมือนเดิมเถอะ ประชาชนพลเรือนได้กลับกลายมาเป็นคนเหมือนเดิม เพราะวัคซีนที่พวกกัปตันมาคอได้ผลิตขึ้น เมื่อเหตุการณ์และความเลวร้ายได้ผ่อนคลาย หน่วยกู้ภัยทหารหาญก็ได้มาเคลียร์พื้นที่เก็บกวาดไปตามลำดับ เราผู้เสียสละที่ปิดทองหลังพระอย่างทีมกัปตันมาคอก็ยังเดินหน้าในอุดมการณ์ช่วยเหลือสังคมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ